สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เราจะมาปลูกทุเรียนกันนะคะ ก็ลงไป สิบห้า ต้น เขาบอกว่าทุเรียนเรียนไม่รู้จบ ปลูกไปเรื่อย ปลูกแล้วก็สวย มีความรู้สึกว่าน้องสวย นี่ลิ้นจี่นะคะ แล้วก็ถัดไปเป็นทุเรียน ถัดไปก็เป็นเงาะ เป็นทุเรียนเสริมราก อันนี้เป็นคนงานปลูก มีรากโขดไหมลุง
โคตรตะวันรากแต่ปลายรากมันอันนี้ดำปี
อ๋อ
ตัดทิ้ง
สามารถจะผุเนาะ เอ๊ะ เกิดเพราะอะไร
ตัวนี้ตัว นี่ปลายมัน